สายมูเตลูความเชื่ออัญมณีมงคล บุษราคัม แก้วสีเหลือง สีประจำชาวศรีวิไล เจียระไนหักมุมหักเหลี่ยม กระทบแสงแวววาว วิบวิบวับวับ อัญมณีเสริมสิริมงคล พลอยแท้ทุกเม็ด ทางด้านจิตใจ หากมีเรื่องกระทบจะช่วยให้มีสติปัญญามั่นคง เสริมกำลังใจให้เด็ดเดี่ยว แน่วแน่ ในการมุ่งทำความดีต่อสู้อุปสรรคปัญหาทั้งปวง มีปัญญาในการคิดแก้ปัญหาได้ดี เฉลียวฉลาด มีกัลยาณมิตรในทางที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หากมีอกุศลกรรมเข้ามา จะทำให้เรื่องหนักกลายเป็นเบา ช่วยให้เป็นคนมีจิตใจเบิกบานในธรรม ทำให้เป็นคนมีจิตใจสงบผ่องใส จิตมีสติสมาธิดี เรียกทรัพย์ มีโชคลาภสักการะ พลอยดิบแท้ ใช้ทำเครื่องประดับ กรอบพระจี้แหวน พุทธาภิเษก ฤกษ์พรหมประสิทธิ์สามดาว อมฤตโชคเสาร์ห้า วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดพุทธโมกพราราม หลวงพ่อหนุนและครูบาอาจารย์สายวัดท่าซุง สนใจสั่งซื้อพิมพ์รหัสสินค้า หรือสอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ